กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ <coughs> มาเจอกันรอบที่สองนะคะสำหรับการจุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะนำเลขธูปไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกสิงหาคม คุณผู้ชมค่ะฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ไอติมสักนิดนึง นะคะขอบุญบารมีองค์ปู่องค์ย่าเมตตานะ ให้เราถูกเลขรัฐบาลไทยผ่านเลขธูปนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยลงให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สำหรับเลขรัฐบาลไทยลงให้เรียบร้อย ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ เดี๋ยวรอส่องดูเลขธูปกันเลขธูปของเราก็มาหลายงวดอยู่นะ ใครที่มีโอกาสได้ติดตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใครชอบเลขธูปตามเลขธูป ในขณะที่เรารอลุ้นเลขธูปกันนะคะคุณผู้ชมขาฝากช่องทาง TikTok นะคะเพราะว่าใครไปติดตาม TikTok จะได้รัฐบาลไทยเร็วกว่าช่องทางแฟนเพจ ติดตามแล้วโอเคขอบคุณค่ะคุณยายาติดตามแล้วขอบคุณค่ะ ใครที่ไปติดตาม TikTok นะคะจะได้เร็วกว่าช่องทางของแฟนเพจนะคะเพราะว่า TikTok เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะอ่าไอติมจะไลฟ์ทางช่องทางนั้นไวกว่า ในขณะที่เรารอเลขธูปแล้วอุ้ยเลขเก้าเรามาแล้วทุกคนค่ะ อย่าว่า
ธูปเราก็มีความไหม้นานอยู่นะ
เออ
เออ เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝน
นะฮะ หน้าฝนอาจจะมีความจืดนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ
มันฝุ่นมันอะไรก็ได้
มิตรขยันเกินนะคะมิตรเยอะมากเลยนะคะมิตรขยันเกินไปแล้วนะคะเออ
จบไม่ได้กะ
พอให้ได้จบได้ว่ากันนะคะมาอีกแล้วนะคะเออ เพจสำรองสำใจก็มานะคะ
เออ
ขอให้เป็นเก้าหนึ่ง วันไหนที่เหงานะคะวันไหนที่แชทผู้ชายว่าง ผู้ชายทักลาเอ่อทักไปหาผู้ชายผู้ชายไม่ตอบนะคะแต่อย่างน้อยก็มีมิจฉาชีพที่มาวางลิงก์ให้หายเหงา Thank you so much very much นะคะสำหรับมิจฉาชีพนะ
เออมาอีกแล้วนี่
อยู่ด้วยกันนะคะ ชั่วฟ้าดินสลายนะคะเออมาวางลิงก์ชุดใหญ่เลย
เออ แม่แล้วจะหาเงิน จ่ายงวดชนงวดอยู่หรือยังไง
เออนะคะเออ วางลิงก์ฉ่ำนะคะ
เออ
ทุกคนฝากหน่อยทุกคนค่ะไปไปไปติดตาม TikTok กันด้วย ไปติดตาม TikTok หน่อยนะคะขอให้เป็นเก้าหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเก้าหนึ่งนี่สวยเด้สวยเด้ แนวทางของไอติมให้หนึ่งนะคะหนึ่งห้าหนึ่งสี่เอ้ยไม่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตัวเด่นของเราคือหนึ่งห้า
สองพันคนดูแล้ว
สองพันหนึ่งร้อย คนดูฝากติดตามช่องทาง TikTok ก่อนเลยลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะช่วยหน่อย ช่วยไปติดตามกันเยอะๆเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าฝั่งนู้นฝั่ง TikTok เราจะได้เลขรัฐบาลไทยก่อนแฟนเพจอยู่แล้วนะคะ เก้าหนึ่งจริงๆด้วยคุณผู้ชม เอ้ยเก้าหนึ่งจริงๆด้วยนะคะอีพออีเมปื๊ด
อยู่ว่ะ
นะคะ <laughs> ติดตามใน TikTok แล้วขอบคุณค่ะนะคะใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok รีบไปเลยนะคะลิงก์ด้านล่าง กดคลิกเข้าไปเลยกดติดตามไม่รอก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะเราจะได้ไม่พลาดนะ เออตอนนี้คนกดติดตามใกล้ครบหมื่นแล้วนะคะอีกประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะคะ
เวลาดีคนกดถูกใจในคอมเมนต์ในไลฟ์
เออมาแล้วนะคะเออนี่มาแล้วนะคะ
ที
เก้าหนึ่งนะคะเออบุษบาเออชื่อเพลงเลยนะ
เปิดที่
เออ
ยักแล้วโอ้ยซึ่งดังมือนี่
เออนะคะใครที่สาย TikTok นะคะชอบไปดูอ่าอาจารย์ไอติมเต้นนะคะ ก็เต้นแรงเต้นกานะคะช่องนั้นก็คือจะไว้แบ่งปันแนวทางพร้อมกับการเต้นแรงเต้นกานะคะมิจฉาชีพวางบึ้มมากนะคะตอนนี้นะคะฉันอยากจะมัดรวมมิจฉาชีพนะคะขึ้นเรือโรฮิงญา นะคะมิจฉาชีพจะเป็นชาวโรฮิงญาหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมบล็อกแล้วมันไม่ออกจากตรงนี้เลยอ่ะ
มันบล็อกเออมันมันมันอาจจะ delay นิดนึงเก้าหนึ่งอะไรก็เอ่ยนะคะเออ ฉันจะมัดนะคะฉันจะมัดกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ที่มาวางลิงก์นะคะขึ้นเรือโรฮิงญาแล้วก็ปล่อยลงทะเลไปเลยค่ะนะคะมิจฉาชีพ จะแล้วไหมจะแล้วไหมคะมิจฉาชีพ เธอจะแล้วไหมอุ้ยเก้าอุ้ยเล็กรูปแตกนะอุ้ย เก้าหนึ่งอะไรอ่ะ จับมิจฉาชีพลงหม้อนะคะเออฉันจะกลายเป็นเผ่ากินคนฉันจะกินมิจฉาชีพ <laughs> อุ้ยเลขเก้าเลขเก้า ปู่บอกว่าเลขเก้าไม่มีนะลูกนะเน้นเลขหนึ่งนะคะเออเห็นไหม เลขเก้าเลขเก้าปู่ตัดออกแล้วเห็นไหมปู่ย่าตัดออกแล้ว
หายไปแล้วเหรอ
ใช่นะคะเลขเก้าปู่ย่าตัดออกแล้ว นะคะปู่ย่าตัดออกบอกว่าไม่เอานะคะไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะเป็นเลขนี้นะคะเออก็จะเด่นเลขหนึ่งนะคะจะมาลุ้นกันว่าหนึ่งอะไร
เออ
นะคะ ทุกคนคิดว่าหนึ่งอะไรเอ่ย ทุกคนในขณะที่เรารอเลขธูปกันอยู่ไปติดตาม TikTok ให้หน่อยเร็วๆนะคะใครไม่กดติดตาม TikTok เจอ ก้านมะยมนะคะเออ ใครไม่ไปกดติดตาม TikTok เจอก้านมะยมนะคะ เจอก้านฟอยนะคะ เออใครไม่กดลิงก์ลิงก์ด้านล่างนะคะ พี่อิ๋วสวัสดีค่ะนะคะใครไม่กดลิงก์ด้านล่างเจอก้านมะยมนะคะเจอฝ่ามือนะคะอรหันต์นะคะ ลงที่ฝ่าหลังนะคะ ใครไม่ไปกดติดตาม TikTok เจอฝ่าหลังนะคะเจอนะคะบึกลงไปเลยนะคะจะตามไม่ตามจะแล้วไหมจะแล้วไม่แล้ว เป็น feel นั้นนะคะ โอ้ยเก้าไม่มานะคะเนี้ยนะคะเก้าปู่ตัดหญ้าปู่ย่าตัดออกแล้ว ปู่ตัดหญ้าย่าตัดออกเนาะ โอเค
ถูกตัดย่างยาตัดออก
ลิงก์ด้านล่างไปเลยนะคะกดติดตามแล้วขอบคุณมากเลยนะคะใครกดติดตามแล้วขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้มันมานนะคะหาผัวรวยๆก็ขอให้ได้ผัวรวยๆนะคะ เออเจอคนแรกก็ได้ผัวรวยเลยนะคะ
ใครติดตามขอให้รวยค่ะ
ใครกดติดตามขอให้รวยนะคะ TikTok ลิงก์ด้านล่างนะคะแต่ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็อ่า
มาอีกแล้วมิจฉาชีพ
มันมาอีกแล้วนะคะจริงๆเป็นเก้าหนึ่งศูนย์หรือเปล่า
ใครติด
ถ้าให้เดานะเก้าหนึ่งศูนย์ มีใครกดติดตามบ้างไหมเอ่ยอีกหกร้อยคน แล้วหนึ่งศูนย์ไอติมก็มีด้วยนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม สามพันคนดูเร็วๆทุกคน ไปกดติดตามก่อนเลย รัฐบาลไทยตัวเน้น ตัวฟ้าตัวเจาะของเราก็คือหนึ่งห้า
สามพันสามร้อยคนดู
สามพันสามร้อยคนดูทุกคนค่ะใครกดติดตามขอให้รวยนะคะทุกคนนะคะ กดติดตาม TikTok ให้หน่อย สามพัน คนดูกดติดตาม TikTok ให้หน่อยเร็วๆทุกคนฝากหน่อยเร็วๆขอคนละหนึ่งคลิกกดติดตามให้หน่อยคลิกเข้าไปกดติดตามไว้รอเลย เก้าหนึ่งศูนย์จริงๆโอ้ยเก้าหนึ่งศูนย์จริงๆด้วยทุกคน หนึ่งศูนย์ของอืม ปู่บอกว่าตัดเลขเก้าออกแล้วหนึ่งศูนย์มานะเนี่ย
หรอ
ทุกคนทุกคนคิดเหมือนไอติมไหมทุกคนคะ เลขเก้าเนี่ยมันมันเป็นเลขสาม ทุกคนคิดเหมือนไอติมไหมว่าสามหนึ่งศูนย์ นี่ขอมาดู
มันจะกินเหรอ
ดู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 
มันแต่พอมองในเนี้ยมันเหมือนเลขสามจริง
สามหนึ่งศูนย์นั่นนะ
เออ
ทุกคนทุกคนคิดเหมือนเหมือนเหมือนไอติมไหมวะเลขเก้าเนี่ยตัดเป็นเลขสามแล้ววะ คิดเหมือนกันไหมแล้วแนวทางของไอติมฟันสามหนึ่งศูนย์ให้อ่ะ แนวทางของไอติมฟันสามหนึ่งศูนย์ให้นะ
อืม
ติดตาม TikTok เลยนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม เก้าหนึ่งศูนย์เป็นสามหนึ่งศูนย์ไปแล้ว ฮะ เลขสามนั่นนะ ใช่ไหม คิดเหมือนกัน <laughs> แล้วแนวทางของไอติมคือสามหนึ่งศูนย์นะทุกคน ฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ย เนี่ย
สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้า
เนี่ย
ศูนย์หนึ่งห้า
ทุกคนคิดเหมือนกันไหม
นี่มันเข้ากันมากเลยนะเนี่ย
ใช่นี่ไง แล้วแล้วดูดูเลขธูปเลขธูปเป็นเลขสามนั้นนะ เลขแรกเป็นเลขสามนะแล้วมันตรงกันนะนะ นะคะอ่ะทุกคนก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดนะคะฝากกดลิงก์ด้านล่างไปติดตาม TikTok ก่อน <coughs> นะคะก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดนะคะทุกคนขาขอบุญบารมีองค์พญานาคราชเมตตาเรา นะคะ ขอคนละหนึ่งคลิกเพิ่มเพื่อนนะคะทุกคน เออ สองพันสามร้อย คนดูนะคะฝากด้วยนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะฝากช่องทาง TikTok ก่อนเลยนะคะ เออบึ้มบั้มมากเลย ทุกคนแคปหน้าจอค่ะ ทุกคนแคปหน้าจอเลย โอเคทุกคนค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะขอให้แบบโชคลาภวิ่งชนนะคะเออนี่คือเลขธูปของรัฐบาลไทยของเรานะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะลิงก์ TikTok ของเราอยู่ด้านล่างนะคะฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะอ่ะทุกคนไปแล้วทุกคนค่ะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยติดตามจุดธูปลาวพัฒนากันต่อนะคะล้ำลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ